อะไรอ่ะอ๋อลูกหนอนลูกหนอนคืออะไรมันคือลูกออสปะซื้อลูกออสหนึ่งตัวแล้วก็กลับบ้านแล้วก็เอาลูกออสมาปล่อยเอาลูกออสลงไป ลงไปแล้วไงต่อเอ่ยรอโตใช่ไหมลูกหนอนในบึงโตเต็มวัยแล้วให้หยิบกบขึ้น พอน้องโตแล้วน้องก็จะมาเฉิดฉายที่บนบกนะคะ กด E หยิบ E หยิบ <laughs> กดค่ะแล้วก็หยิบน้องมาได้แล้วนะคะแต่แล้วเราก็จิ้มไปที่ขายมาร้านขายกบก็เป็นกบขายกบกบรับซื้อกบกบทุกอย่างเป็นกบหมดค่ะไม่ว่าจะเป็นร้านซื้อกบร้านขายกบกบอะไร
กบเขาเป็นทอง
กบเธอกลายพันธุ์เหรอ
ใช่กบอันนี้ปกติเป็นอย่างนี้
<laughs> ฉีดสารทดลองอะไรเข้าไปในกบปะคะเนี่ยทำไมกบกลายเป็นสีทองอะ
ไม่ ไม่ได้ฉีดมันโตตามธรรมชาติ
ลิลลี่นี่ลิลลี่ขายของตกแต่ง มีต้นไม้ปะกบต้องอยู่ต้องมีร่มรื่นหน่อยดิมีใบบัวด้วย100,000เองสไตล์เอกใบบัว
เขามี3,000
<laughs> เขามี700อ๋อเขารู้แล้วว่าบางทีทำไมมันถึงติดสถานะปะเพราะมันมีสภาพอากาศปะเนี่ยตอนนี้มันเป็นหิมะแล้วหรือว่าเราต้องรอแบบทิ้งกบไว้ให้กบแข็งกบแข็งวะกบติดหิมะ <laughs>
กบแข็งเหรอ <laughs> กบแข็งอย่างนั้นเหรอ
เธอเข้าใจว่าเธอเข้าใจที่เขาพูดใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจ
ก็คือตอนนี้หิมะมันตกกบเราอาจจะติดสถานะแข็ง <laughs> กบเราอาจจะมีติดสถานะหิมะแล้วมันก็จะทำให้กบเราขายแพงขึ้นป้าเกี่ยวป้าแต่ตอนนี้เขาได้กบทองแล้ว
ต้องลองต้องลอง เออกบเขาติดสถานะไฟคริสต์มาสเธอมาดูสิ
ไฟคริสต์มาสเหรอตัวนี้น่ารักอุ้ยขายได้40,000เลยสถานะไฟคริสต์มาสเหรอ
สีน้ำเงินนี่
ว้ายน้องมีความสุขด้วยเธอเชื่อเรื่องคนเกลือกบปะแล้วทำไมเขาไม่ติดไฟคริสต์มาสติดอะไรเลยอะเฮ้ยนี่ไง
เขาติดตั้งสองตัวเธอมั่วเปล่า
เขาติ <laughs> ดไฟคริสต์มาสแต่กบเขาแม่งตัวเท่าเห็บหมาทำไมอะบ่อเขาคือแบบเลี้ยงกบด้วยเกลือหรือยังไงก่อนบ่อน้ำละลายเกลือเลี้ยงกบค่ะมันมีตัวเดียวแถมเป็นตัวกระร่องอีกต่างหากอะ